เหตุที่เราไม่สามารถ สร้างสะพานคร่อมคลองชลประทานได้ ตามที่มีประชาชนหลายท่านให้ข้อคิดเห็นนะครับ เนื่องจากคลองชลประทานเนี่ยนะฮะ มีความจำเป็นต้อง สงวนพื้นที่ไว้สำหรับ 1. ขยายตัวคลองชลประทานเพื่อเพิ่มความจุ ในการรองรับ ปริมาณ น้ำหลากที่ลงมาจาก ดอยสุเทพนะ และยังเป็นการส่งน้ำต่อไปยังพื้นที่ที่สันป่าตอง นะครับรวมถึงส่งน้ำไปผลิตน้ำประปา สำหรับครึ่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ นะครับ คลองชลประทานเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการบำรุงรักษา ตลอดนะครับส่วนจะใช้วิธีไหนนะครับใช้เครื่องมืออะไร กรมชลประทานจะเป็นผู้กำหนดนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องเผื่อพื้นที่ นะครับ การทำสะพานคล่อมไปเลยนะครับ จะมีปัญหาอีกประการหนึ่งคือ แสงแดดไม่สามารถส่องลงมาถึงตัว น้ำในคลองได้อย่างทั่วถึง จะก่อให้เกิดปัญหา ค่า dissolved oxygen หรือออกซิเจนที่ละลายในน้ำเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อน้ำดิบที่จะนำไปผลิตน้ำประปาด้วย ดังนั้นเนี่ย รูปแบบที่ คล่อมคลองชลประทานโดยตรงนะครับ ยากที่จะนำมาปฏิบัตินะครับและส่งผลกระทบโดยตรงต่อ ตัวกรมชลประทานเองครับ